SaleBike Rama2ภูมิใจนำเสนอ Big Bike 650 cc นะครับ 4 สูบเรียงเสียงหวานๆการันตีความแรงเครื่องยนต์ด้วยรหัส R
คลิปวิดีโอที่คุณกำลังจะรับชมต่อจากนี้จัดทำขึ้นเพื่อประกอบการขายรถของร้าน SaleBike Rama2 อาจมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมหรือกิริยามารยาทที่ไม่ดีต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับมิตรรักแฟนรถที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2 ครับ วันนี้นะครับผมยังอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยครับ หน้าเก่าคนเดิมบี SaleBike ครับ คลิปนี้ครับผมขออนุญาตเอาใจสาวกสายสปอร์ตกันนิดนึง จะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมกับรถบิ๊กไบค์เครื่องยนต์ 650 cc การันตีความแรงด้วยรหัส R นะครับกับเจ้าคันนี้เลยครับผม Honda CBR 650R ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับผมบอกได้ว่าราคาสุดเร้าใจนะครับผมสภาพตัวรถสวยใสป้ายแดงเลขไมล์วิ่งเพียงแค่หลักพันกิโลเท่านั้นเองที่สำคัญนะครับตัวนี้ของแต่งมาครบแท้ทั้งคันลั่นๆแน่นอนนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมราคาจัดจำหน่ายเราเปิดเร้าใจกันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันในคลิปเต็มครับแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว SaleBike Rama2 ในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปและหารถใหม่ๆราคาโดนๆมานำเสนอให้ได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับให้พวกเราชาว SaleBike ด้วยนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันครับผม เช่นเคยนะครับผมก่อนที่จะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับไปชมกับรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบเต็มๆนะครับตามกฎของทางร้าน SaleBike Rama2 ของเราครับรถทุกคันนะครับที่เราลงขายต้องขออนุญาตเรียนแจ้งราคากันก่อนเลยเพื่อให้พี่ๆทุกท่านนะครับผมได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อรถกับทางร้าน SaleBike Rama2 ของเราได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda CBR 650R ปี 2019 ของเราคันนี้นะครับ เปิดจำหน่ายในราคาเพียงแค่ 239,000 บาทครับ กรณีการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 บาทครับ ในส่วนของตารางการผ่อนครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ 48 เดือนครับ งวดละ 5,849 บาทครับ ในส่วนของ 60 เดือนนะครับ งวดละ 5,150 บาทครับ ค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ฟรีค่าดำเนินการครับ ออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ 29,000 บาทจบทุกขั้นตอนครับ โอเคนะครับผมได้ชมและได้ฟังราคาของตัวรถกันไปแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยครับผมเช่นเคย ยินดีรับสายยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถถูกทาง
ถูกทางถูกสายนะครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรีวิวตัวรถของเราคันนี้แบบเต็มๆเลยดีกว่าครับ อันดับแรกเช่นเคยครับ มาดูที่เลขไมล์กันก่อนเลย ขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงครับ เจ้าคันนี้ครับผมเลขไมล์นะครับ วิ่งมาน้อยมากๆ วิ่งมาเพียงแค่ 8,300 กิโลครับ เรียกว่าเลขไมล์หลักพันนางฟ้าเบอร์ตองกันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ครับผมในส่วนเลขไมล์น้อยแล้ว มาดูที่สีสันของตัวรถกันบ้าง เจ้าคันนี้นะครับสีสันสวยงามครับ สีเดิมโรงงานทุกจุดนะครับ ตัวรถนะครับไม่ล้มไม่ชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักครับ
SaleBike Rama2
มาดูในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์กันต่อดีกว่าครับผมเจ้าคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับระบบ traction control และระบบ ABS ซึ่งตัวนี้ทำงานครบถ้วนสมบูรณ์ทุกจุด ระบบไฟครบพร้อมใช้นะครับผมนอกจากนี้ครับผมมาดูในส่วนตัวจานดิสหน้าหลังกันบ้างครับเจ้าคันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเลขไมล์แท้1,000,000%ครับจานดิสหน้าหลังสวยๆนะครับไม่มีสึกนะครับหล่อๆเต็มๆนะครับผมไมล์แท้การันตีให้ตัวโช้คหน้านะครับผมเจ้าคันนี้ให้มาแบบ upside down ซีลโช้คนะครับผมไม่รั่วไม่ซึมแกนโช้คสวยครับผม เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของแต่งของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับว่าเจ้าคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับและจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนครับผมเริ่มต้นของแต่งชิ้นแรกครับในส่วนตัวชุดด้านหน้าก่อนเลยมาดูที่ด้านหน้ากันนิดนึงครับเจ้าคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับชุดชิลหน้าแต่งตรงรุ่นของ Massimo ครับตัวนี้นะครับตัวชิลเป็นสีดำตัดกับสี smoke นะครับมาหล่อๆดุๆเสริมความดุดันให้กับตัวรถได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับตัวนี้เพิ่มความสปอร์ตเข้ามานะครับโดยการเปลี่ยนในส่วนตัวกระจกเดิมออก ใส่เข้ามาเพิ่มในส่วนตัวอุดกระจกแต่งของ Lightech ครับตัวนี้สีแดงงาน CNC นะครับเสริมมิติให้กับตัวรถได้ดีเลยทีเดียวครับผมไล่มาดูในส่วนของตัวไฮไลท์ของตัวรถกันบ้าง ที่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาครับผมเริ่มต้นนะครับในส่วนตัวชุดปั๊มบนก่อนเลยครับในส่วนตัวปั๊มบนคันนี้ที่ให้มานะครับเป็นปั๊มบนแต่งของ Brembo ครับตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่น 19 นะครับผม RCS นะครับหล่อๆนะครับที่สำคัญตัวนี้นะครับสามารถปรับได้กำนิ่มสบายมือเบรกทุกครั้งมั่นใจได้เลยนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงครับผมโยกมาในส่วนของตัวชุดฝั่งก้านคลัตช์กันบ้างครับในส่วนของตัวชุดฝั่งก้านคลัตช์ของเจ้าคันนี้ที่ให้มานะครับผมก็เป็นของ TWM ครับมาหล่อๆนะครับปรับได้นะครับตัวนี้ใช้งานได้ค่อนข้างดีกำคลัตช์นิ่มสบายมือเข้าเกียร์ง่ายๆเลยครับผม
SaleBike Rama2
ถัดจากในส่วนของตัวชุดการเบรกการคลัตช์ครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวถังกันบ้างดีกว่าครับเจ้าคันนี้นะครับให้มาเด่นๆสะดุดตาหล่อๆใช้งานได้ค่อนข้างดีจะเป็นในส่วนของตัวนี้เลยครับผมครอบถังครับตัวนี้เป็นงาน pure คาร์บอนผ้าคาร์บอนแท้บางๆใสๆนะครับนอกจากนี้ครับยังมาในส่วนของตัวกันรอยฝาถังน้ำมันตัวนี้ให้มาก็เป็น pure คาร์บอนหล่อๆอีกเช่นกันนะครับผมโอเคครับผมไล่มาดูในส่วนของตัวชุดด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับในส่วนของด้านหลังของเจ้าคันนี้ที่ให้มานะครับตัวนี้มาพร้อมกับไฟท้ายแต่งแบบ LED ครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวติดครบๆครับสว่างมองเห็นชัดเจนนะครับผม ไล่มาดูในส่วนตัวชุดด้านล่างกันบ้างดีกว่าครับเห็นแบบนี้นะครับตัวรถหล่อๆเต็มๆดูสะดุดตานะครับตัวนี้เสริมออปชั่นเสริมเข้ามาครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดอกล่างแต่งงานไฟเบอร์ครับตัวนี้เป็นทรง CBR 1000นะครับตรงรุ่นนะครับหูยืดตรงแข็งแรงนะครับเสริมความดุดันให้กับตัวรถได้ค่อนข้างดีที่สำคัญนะครับให้ตัวรถดูมีมิติดูสปอร์ตมากขึ้นครับผมนอกจากนี้ครับไฮไลท์ของตัวรถอีกหนึ่งอย่างที่เรียกว่าถูกใจสายซิ่งแน่นอนนะครับจะเป็นในส่วนตัวชุดท่อครับเจ้าคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับท่อแต่งของ Aero Titanium ทรง Moto GP บอกได้เลยว่าลั่นมันสนั่นกันแน่นอนนะครับผมนอกจากนี้ครับมาดูในส่วนของตัวยางหน้าและยางหลังของเจ้าคันนี้กันนิดนึงครับในส่วนของตัวยางหน้าหลังของเจ้าคันนี้ที่ให้มานะครับเป็นของ Pirelli นะครับสายฟ้าหน้ายางเต็มๆไม่แข็งนะครับพร้อมใช้พร้อมขี่พร้อมสาดโค้งได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ไล่ดูรายละเอียดตัวรถไปค่อนข้างที่จะครบถ้วนกันแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านไปชมกับคลิปการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถและที่สำคัญไปฟังเสียงท่อกันว่ามันจะลั่นเร้าใจถูกใจสายซิ่งขนาดไหนครับ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมกับคลิปการสตาร์ทรถนะครับของเจ้าตัว Honda CBR 650R นะครับพร้อมกับการ test โหมดต่างๆระบบไฟและเสียงท่อนะครับว่าลั่นเร้าใจกันขนาดไหนครับอันดับแรกไปดูในส่วนตัวโหมดการทำงานของตัวรถกันก่อนเลยดีกว่าครับ ขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับผม อันดับแรกครับในส่วนระบบ traction control นะครับตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์การเปิด traction control ทุกครั้งที่เราเปิดกุญแจนะครับ traction control จะเปิดทำงานทันทีต้องการปิดนะครับผมให้มาที่ประกับด้านซ้ายนะครับตัวนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์รูปตัว T นะครับพร้อมปุ่มตัวนี้แค่เรากดเข้าไปเมื่อเรากดค้างหนึ่งทีครับ ตัวสัญลักษณ์ตัว T ขีดขึ้นมานี่คือการปิด traction control แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราปิดกุญแจครับ เมื่อเราเปิดกุญแจนะผม traction control นะครับจะเปิดการทำงานอัตโนมัติขึ้นมาทันทีนะครับในส่วนของตัวระบบ ABS ตัวนี้ทำงานครบถ้วนสมบูรณ์ ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งของไฟบอกเกียร์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์กันเลยดีกว่าครับผมขออนุญาตสตาร์ทครับ ตัวนี้นะครับรอบเดินเบานิ่งๆเสียงท่อพอมากๆขออนุญาตเปิดเครื่องนิดนึงนะครับ โหดโดโดครับรอบทำงานวันรอบปกตินะครับ ครบถ้วนครับรอบเดินเบานิ่งๆครับข้อบอกได้เลยว่าเพราะมากๆนะครับตัวนี้นะครับฟังเสียงรอบเดินเบานิดนึง สุดๆโดๆครับอกล่างนะครับสวยงามครับ ใสๆเลยการดิสก็สวยครับคันนี้ ด้านหลังครับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับเดี๋ยวเปิดไฟประมาณนิดนึงขออนุญาตนะครับโอเค ตัวนี้นะครับผม ไฟเลี้ยวในตัวครับติดครบชัดเจน ใสๆครับรอบเดินเบานิ่งเลย ด้านหน้านะครับระบบไฟครบนะครับ หล่อๆดูๆครับพี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยคันนี้ โอเคนะครับผมก็ จบเรียบร้อยนะครับผมก่อนจากกันไปขอเบิ้ลทิ้งท้ายอีกสักหนึ่งทีนะครับ